กล่าววิปัจจัยสายังภาวะติติสายังผู้ผู้ใดย่อมเป็นเองเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้เป็นเองเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะอุเรนะกัจจติติอุระโคสัตว์ใดย่อมไปด้วยโอกเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่าผู้ไปด้วยโอกเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะสังสุตุกานาติติสังโฆสัตว์ใดย่อมขุดซึ่งแผ่นดินดีคือว่าด้วยดีเหตุนั้นสัตว์นั้นชื่อว่าผู้ขุดดีเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะนิปัจจัยธรรมังวาทติสีเรนะติธรรมวาทีธรรมังวัตถุศีลมัสสาติวาธรรมวาทีผู้ใดย่อมกล่าวซึ่งธรรมโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้กล่าวซึ่งธรรมโดยปกติอีกอย่างหนึ่งความกล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติของเขาเหตุนั้นเขาชื่อว่าผู้กล่าวซึ่งธรรมเป็นปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในอัตแห่งตัดศีลวิเคราะห์หลังเป็นสามารูปตัดศีลสาธานะ ไม่ต้องเอานะครับที่เหลือนั่นนะครับ ไปที่ปาปังนะครับปาปังการโรติสีเลนะติปาปังการีผู้ใดย่อมทำซึ่งบาปโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งบาปโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในอัตแห่งตัดศีลธรรมังจารติสีเลนะติธรรมจารีผู้ใดย่อมประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในอัตแห่งตัดศีลนาผู้ปัจจัยเทติติทายโกผู้ใดย่อมให้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ให้เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะเนติตินายโกผู้ใดย่อมนำไปเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้นำไปเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะอนุสาสติติอนุสาสโกผู้ใดย่อมตามสอนเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ตามสอนเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะสุนาติติสาวกโกผู้ใดย่อมฟังเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ฟังเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะตุปัจจัยกโรติติกัตตากโรติสิเลนะติวากัตตาผู้ใดย่อมทำเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำอีกอย่างหนึ่งผู้ใดย่อมทำโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะวิเคราะห์หลังลงในอัตศีละวาทาติติวัตตาผู้ใดย่อมกล่าวเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้กล่าวเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะชานาติติยาตาผู้ใดย่อมรู้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะตาเรติติตาตาผู้ใดย่อมทรงไว้ผู้นั้นชื่อว่าผู้ทรงไว้เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะรูปัจจัยปารังกัจจติสีเลนะติปารังคูผู้ใดย่อมถึงซึ่งฝั่งโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ถึงฝั่งโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในตัดศีลวิชานาติสีเลนะติวิญญูผู้ใดย่อมรู้วิเศษโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้วิเศษโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในตัดศีล ติสีเลนะติภิกขุผู้ใดย่อมขอโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ขอโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในตัดศีล วิเคราะห์ในกิจกิจจปัจจัยขาปัจจัยทุกข อริยติติทุกขารังกรรมใดอันเขา ได้โดยยากเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาทำได้โดยยากเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะสุเขนะภยยติติสุภาโรผู้ใดอันเขาเลี้ยงได้โดยง่ายเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาเลี้ยงได้โดยง่ายเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะทุกเขนะรักขิยติติ
ทุกขรัง
จิตใดอันเขารักษาได้โดยยากเหตุนั้นจิตนั้นชื่อว่าอันเขารักษาได้โดยยากเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะนายปัจจัยกาตัพพันติการิยังกรรมใดอันเขาพึงทำเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าเขาพึงทำเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะเนตพันติในยังสิ่งใดอันเขาพึงทำไปเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงทำไปเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะวัตพันติวัจจังกรรมใดอันเขาพึงกล่าวเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาพึงกล่าวเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะนาทิตาโพธิธรรมโมผู้ใดอันเขาพึงทรมานได้เหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าอันเขาพึงทรมานได้เป็นกรรมรูปกรรมสาธานะยุญชีตพันติโยคังสิ่งใดอันเขาพึงประกอบเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงประกอบเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะหิตพันติคารยังกรรมใดอันเขาพึงติเตียนเหตุนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอันเขาพึงติเตียนเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะอาตพันติเลยยังสิ่งใดอันเขาพึงให้เหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงให้เป็นกรรมรูปกรรมสาธานะ เหนื่อยจังเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไปที่กิตากิจจาปัจจัยนะครับหนึ่งสามเจ็ดนะ วิเคราะห์ในกีตากิจจาปัจจัยอาปัจจัยปาฏิสัมภิจาติติปาฏิสัมภิทาปัญญาใดย่อมแตกฉานดีโดยต่างเหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าแตกฉานดีโดยต่างเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะหิตังกาโรติติหิตังกาโรผู้ใดย่อมทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูลเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งประโยชน์เกื้อกูลเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะนิสายานังวาสติตินิสยโยสิอาศัยซึ่งอาจารย์นั้นอยู่เหตุนั้นอาจารย์นั้นชื่อว่าเป็นที่อาศัยอยู่ของศิษย์เป็นกัตตุรูปกรรมสาธานะสิกขยติติสิกขาสิกขานังวาสิกขาธรรมชาติใดอันเขาศึกษาเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอันเขาศึกษาอีกอย่างหนึ่งธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งความศึกษาชื่อว่าสิกขาเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะวิเคราะห์หลังเป็นภาวะรูปภาวะสาธานะวิเนติเทนาติวินโยบัณฑิตย่อมแนะนำด้วยอุบายนั้นเหตุนั้นอุบายนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องแนะนำของบัณฑิตเป็นกัตตุรูปการณาสาธานะปะธัมมังภาวติเอตัสสามาติปาภาโวแม่น้ำย่อมเกิดก่อนแต่ประเทศนั้นเหตุนั้นประเทศนั้นชื่อว่าเป็นแดนเกิดก่อนแห่งแม่น้ำเป็นกัตตุรูปอาปาทานะสาธานะอิปัจจัยอุทกังทาตาทีติอุทาที่ประเทศใดย่อมทรงไว้ซึ่งน้ำเหตุนั้นประเทศนั้นชื่อว่าผู้ทรงไว้ซึ่งน้ำเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะสันติยติติสันติวาจาใดอันเขาต่อเหตุนั้นวาจานั้นชื่อว่าอันเขาต่อเป็น เป็นกัมมารูปกัมมาสาธานะนิทยติตินิที่สมบัติใดอันเขาฝังไว้เหตุนั้นสมบัตินั้นชื่อว่าอันเขาฝังไว้เป็นกัมมารูปกัมมาสาธานะนาปัจจัยกัมมังกาโรติติกัมมากาโรผู้ใดย่อมทำซึ่งกรรมเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ทำซึ่งกรรมเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะรุญชติติโรโกอาภาใดย่อมเสียแทงเหตุนั้นอาภานั้นชื่อว่าผู้เสียแทงเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะวะหิตโพติวาโหภาระใดอันเขาพึงนำไป เหตุนั้นปาปะนั้นชื่อว่าอันเขาพึงนำเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะปัจจนังปาโกวาหงชื่อว่าปากะเป็นภาวะรูปภาวะสาธานะทุสติเตนาติโทโสจนย่อมประทุษร้ายด้วยกิเลสนั้นเหตุนั้นกิเลสนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องประทุษร้ายแห่งชนเป็นกัตตุรูปการณสาธานะอาวสันติเหตาติอาวาโสภิกษุทั้งหลายย่อมอาศัยอยู่ในประเทศนี้เหตุนั้นประเทศนี้ชื่อว่าเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภิกษุทั้งหลายเป็นกัตตุรูปอธิการณสาธานะตะเวปัจจัยกาตะเวเพื่อจะทำคันตะเวเพื่อจะไป
คามาธาตุเอา
ติปัจจัยมัญญาติติมาติปัญญาใดย่อมรู้เหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าผู้รู้เป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะมัญญาติเอตายาติวามาติอีกอย่างหนึ่งชนย่อมปัญญานั้นเหตุนั้นปัญญานั้นชื่อว่าเป็นเหตุรู้แห่งชนเป็นกัตตุรูปการณสาธานะมานังนางวามาติอีกอย่างหนึ่งความรู้ชื่อว่ามันติเป็นภาวะรูปภาวะสาธานะสารติติสติธรรมชาติใดย่อมระลึกเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้ระลึกเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะสารติเอตายาติวาสติอีกอย่างหนึ่งชนย่อมระลึกด้วยธรรมชาตินั้นเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าเป็นเหตุระลึกแห่งชนเป็นกัตตุรูปการณสาธานะสาระนังวาสติอีกอย่างหนึ่งความระลึกชื่อว่าสติสัมมิชิตพาติสัมปติธรรมชาติใดอันเขาพึงถึงพร้อมเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าอันเขาพึงถึงพร้อมเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะคัจฉันติเอถาติคติอันทั้งหลายย่อมไปในภูมินั้นเหตุนั้นภูมินั้นชื่อว่าเป็นที่ไปแห่งชนทั้งหลายเป็นกัตตุรูปอธิการณสาธานะตุปัจจัยกาตาเพื่ออันทำคันตุงเพื่ออันไปยุปัจจัยเจตยาติติเจตนาธรรมชาติใดย่อมคิดเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าผู้คิดเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะกุญชติสีเลนะติโกทาโนผู้ใดย่อมโกรธโดยปกติเหตุนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้โกรธโดยปกติเป็นกัตตุรูปกัตตุสาธานะลงในตัสสีลาภุชิตาพันติโภชนังสิ่งใดอันเขาพึงกินเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าอันเขาพึงกินเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะคชิยติติขมานังอันเขา
เขาย่อมไปเหตุนั้นชื่อว่า
ความไปเป็นภาวะรูปภาวะสาธานะการโรติเตนะติการะนังเขาย่อมทำด้วยสิ่งนั้นเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าเป็นเครื่องทำแห่งเขาเป็นกัตตุรูปการณสาธานะสังวันนิยติเอตายาติสังวันนานาเนื้อความอันท่านย่อมบรรณนาพร้อมด้วยวาจานั้นเหตุนั้นวาจานั้นชื่อว่าเป็นเครื่องอันท่านบรรณนาพร้อมแห่งเนื้อความเป็นกรรมรูปกรรมสาธานะสายันติเอตาติสายานังเขาทั้งหลายย่อมนอนในที่นั้นเหตุนั้นที่นั้นชื่อว่าเป็นที่นอนแห่งเขาเป็นกัตตุรูปอธิการณสาธานะ
ยุ
โอ้สุดยอดเลย จบแล้วนะครับในนาทีขนาด